สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหรูหราเหนือระดับจากค่ายโตโยต้ากับรถ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกระดับทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความสบายระดับผู้บริหาร ซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้โตโยต้าทำออกมาได้สุดจริงๆ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองชั้นหนึ่งของสายการบินระดับพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความใหญ่โตหรูหราและทรงพลังเอาไว้อย่างครบถ้วนแต่มีการปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยและมีความเป็นอนาคตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ Premium Shield ที่ใช้ลายโครเมียมหนาแน่นดูมีพลังและสง่างามไฟหน้าเลดแบบแมทริกซ์ส่องสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันอย่างลงตัว เสริมความรู้สึกกว้างและหรูตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของ Alphard ดูสมส่วนขึ้นด้วยเส้นสายที่พาดผ่านจากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ กระจกบานใหญ่ให้ทัศนวิสัยที่กว้างและโปร่งสบาย ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ทั้งสวยและช่วยให้การขับขี่นุ่มนวล ส่วนด้านท้ายไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มรูปแบบที่เชื่อมกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความหรูหราและความโดดเด่นโดยเฉพาะในเวลากลางคืน มาดูที่ภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย เมื่อเปิดประตูสไลด์อัตโนมัติเข้าไป สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความหรูหราสุดพรีเมียมของวัสดุภายใน เบาะนั่งทั้งหมดหุ้มหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่ง โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง ที่เรียกว่า Executive Lounge Seat ปรับเอนได้เต็มรูปแบบพร้อมที่วางขาแบบยกตัวอัตโนมัติ มีโต๊ะกลางพับได้และจอความบันเทิงส่วนตัวขนาด สิบสี่ นิ้วให้ความรู้สึกเหมือนนั่งใน Business Class เลยทีเดียว คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หรูหราด้วยวัสดุโครเมียมแอร์ละลายไม้พรีเมียม หน้าจอระบบสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับ High-End จาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงใสลึกและทรงพลังในทุกย่านเสียงแผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนทั้งระยะทาง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ หลังคาภายในติดตั้งไฟ Ambient Light ปรับสีได้หลายโทนเพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายสำหรับผู้โดยสาร ส่วนหลังคาแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ทำให้ห้องโดยสารโปร่งและโล่งมากขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนแยกอุณหภูมิได้ทั้งด้านหน้ากลางและหลังพร้อมช่องแอร์สำหรับทุกแถวที่ให้ความเย็นทั่วถึง มาถึงสมรรถนะและเครื่องยนต์ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ขนาด สองจุดห้า ลิตร Hybrid Dynamic Force Engine ที่ให้พลังรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงถึง สองร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีเยี่ยม โดยเฉพาะในการเร่งแซงบนถนนไฮเวย์ ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาใหม่แบบ ที เอ็น จี เอ Toyota New Global Architecture ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือขรุขระก็ให้ความรู้สึกนิ่งและเงียบ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Double Wishbone ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยมเสียงรบกวนจากถนนถูกลดลงด้วยเทคโนโลยีฉนวนเสียงรอบคัน ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะสำหรับการเดินทางใกล้หรือการนั่งพักผ่อน ในด้านเทคโนโลยีและระบบช่วยขับขี่ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่จัดเต็มทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist และระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Advanced Park Assist กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์ตรวจจับรอบรถและระบบตรวจสอบมุมอับสายตา Blind Spot Monitor เพิ่มความปลอดภัยทั้งขณะขับและตอนจอด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า เอฟ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นคงในทุกสภาพอากาศ โดยเฉพาะเวลาขับบนทางลาดหรือพื้นเปียก Alphard รุ่นใหม่นี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม แบบได้แก่ Eco Normal และ Sport เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่แพ้ใคร มีระบบประตูสไลด์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าทั้งสองด้าน เปิดได้ด้วยปุ่มเดียวหรือผ่านสมาร์ทคีย์ ระบบเปิดฝากระโปรงหลังอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี เพียงขยับเท้าใต้กันชนท้ายก็เปิดได้ทันที เหมาะมากเวลาถือของเยอะระบบชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี-C ครบทุกแถวและระบบควบคุมด้วยเสียง Hey Toyota ที่สามารถสั่งงานเปิดแอร์เปลี่ยนเพลงหรือเปิดหลังคาได้อย่างสะดวก และแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ยังคงเน้น ความเป็นรถครอบครัวระดับหรูที่เหมาะสำหรับทั้งผู้บริหารและคนที่ต้องการความสบายสูงสุด ทุกตำแหน่งนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้การรองรับที่ดีเยี่ยมทั้งในระยะทางสั้นและยาว ส่วนเรื่องราคา ในตลาดประเทศไทย Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่ล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อปไฮบริดพรีเมียมจะอยู่ที่ราวๆ ห้าล้านสองแสน บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับความหรูหรา เทคโนโลยีและคุณภาพที่ได้รับเพราะนี่คือรถระดับแฟลกชิปของโตโยต้าที่ให้ประสบการณ์การเดินทางสุดพิเศษในทุกเส้นทาง โดยรวมแล้ว Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก คือรถ เอ็ม พี วี ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไว้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายในทุกการเดินทาง และมองหารถที่เป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่คือพื้นที่แห่งความสุขสำหรับทุกคนในครอบครัว